สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะ ช่องของเปรี้ยวก็ เป็นช่องเล็กๆนะคะ เปรี้ยวก็จะ เฮ็ดเกี่ยวกับอันไลฟ์สไตล์ชีวิตของตัวเองในแต่ละวันนะคะ ชีวิตของแม่บ้านในต่างแดน เปรี้ยวเฮ็ดอิหยังแหน่ แล้วก็มาเล่าเม้ามอยให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ช่วงนี้เปรี้ยวขอเว้าเรื่องราวของตัวเองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าผียูทำโทษเปรี้ยวมาโดนแล้วค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวมีหยังจะอวดท่านผู้ชมนะคะ ดอกไม้เปรี้ยวบานแล้วค่ะท่านผู้ชม สวยบ่คะ ว้าว เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ดอกโบตัน เปรี้ยวตื่นเช้ามาไปเห็นดอกโบตันบาน โอ้ย เปรี้ยวมีความสุขมากเลยค่ะ เห็นบ่คะ ว้าว นี่บานแล้ว บานหลายดอกเลยค่ะท่านผู้ชม สวยงามมาก นี่คือความสุขของแม่บ้านในต่างแดนเนาะค่ะ สวยงาม พู้นอีกหม่องหนึ่งค่ะ กำลังบานเต็มเลยค่ะ ค่อยๆบาน เปรี้ยวเปิดน้ำให้ดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ สวยงาม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเช้าค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้อากาศฮ้อนๆ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 20 กว่าได้อะค่ะ เพราะตอนนี้ก็ฮ้อนแฮงแล้ว อยู่กลางแดดมันจะฮ้อนแฮงนะคะ ท่านผู้ชมคงสงสัยแม่นบ่คะว่าเปรี้ยวมานั่งเฮ็ดหยังอยู่ใต้ต้นไม้ เปรี้ยวมาหดน้ำนะคะ นี่แหละค่ะคือชีวิตแม่บ้านในต่างแดนเนาะค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ แล้วก็เปรี้ยวปิดค่ะวันนี้ เปรี้ยวเฮ็ดงานมา นี่เป็นมื้อแรกนะคะ ที่เปรี้ยวได้หยุดพัก แล้วก็ได้ตื่นสวยๆแน่นะแม่ค่ะ ในเมืองวุ่นวายมากเลยนะคะ วันนี้เนื่องจากว่าคน นักท่องเที่ยวจะมาหลายนะคะ เขาจะพากันมา รอแข่งจักรยาน แล้วก็มาชมงานแข่งจักรยานนะคะ เขาก็จะมา ท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เพราะว่าในเมืองน้อยๆของเปรี้ยวเนี่ยค่ะ มันจะมี พวกมิวเซียม เป็น คล้ายๆกับว่ารถเก่าสมัยโบราณ แล้วก็ของฝากของเมืองเฮาจั่งซี้นะคะ แล้วก็จุดชมวิวหลากหลาย บ่ว่าจะเป็นในป่า แล้วก็ มีหม่องกางเต็นท์จั่งซี้นะคะ หน้าร้อนพักผ่อนนะคะ คนเขาก็จะออกนอกเมืองกันไปหมดนะคะ แต่เปรี้ยวก็ ยังเฮ็ดงานอยู่นะคะ แล้วเปรี้ยวก็ พยายามหยุดในวัน อาทิตย์หนึ่งซี้นะคะ เปรี้ยวจะมีอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกที่เปรี้ยวได้หยุดวันศุกร์นะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเปรี้ยวก็เฮ็ดงานอีก 2-3 มื้อนะคะ โอ้ ช่วงหน้าร้อนเขาก็จะมีบริการ นั่งเฮลิคอปเตอร์ หรือว่าอิหยังเบิ่งในเมืองเราน่ะค่ะ เพราะว่าเมืองเราเป็นเมืองที่ติดกับทะเลสาบ แล้วก็จะมีจุดชมวิวหลาย แล้วก็จะมีสถานที่ให้เห็นหลากหลายน่ะแหมค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ เมืองเล็กแต่ว่าก็ สวยนะคะ เปรี้ยวก็นั่งรดน้ำผักดอกไม้ แล้วก็ชมวิวในสวนเจ้าของ ฟังเสียงน้ำไหลจั่งซี้น่ะค่ะ มันก็เฮ็ดให้เราได้ ผ่อนคลาย แล้วก็เฮ็ดให้เราได้รีแลกซ์แหน่นะคะ เพราะว่าในช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ อยู่นี่มันจะมืด แล้วก็ มันเฮ็ดให้เราแบบเครียดน่ะแหมค่ะ บางคนก็ ป่วยจั่งซี้น่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะคือชีวิตแม่บ้านในต่างแดน ถ้าจะถามว่าเปรี้ยวเฮ็ดจั่งใดคืออยู่ ในเมืองนอกได้โดนแท้ เปรี้ยวดูแลเจ้าของจั่งใด เปรี้ยวคิดถึงบ้านบ้างหรือเปล่านะคะ ก็มีคำถามหลากหลายนะคะว่าคือบ่กลับบ้าน คือบ่ มาเยี่ยมบ้านแหน่จั่งซี้นะคะ ท่านผู้ชมรู้บ่ว่าการที่เราจะ ลางานหรือหยุดงานกลับบ้านเมืองเราเนี่ย มันเป็นเรื่อง ที่ต้องคิดหลายนะคะ สามีเฮ็ดงานอิหยัง สามีเคยกลับเมืองไทยแหน่บ่ สามีเปรี้ยวเพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับ IT นะคะ IT Support เว้าง่ายๆก็คือ คนที่ดูแลโฮมเพจต่างๆให้กับบริษัทหลากหลายบริษัทที่เพิ่นดูแลจั่งซี้นะคะ แล้วก็เช่น บริษัทส่วนตัวของ บริษัทเล็กๆเหมือนบริษัทเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ แล้วก็จะมี จากบริษัทเล็กๆจนถึงบริษัทขนาดใหญ่ แล้วก็ คล้ายๆกับคนดูแลโฮมเพจให้ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็ ดูแลลูกค้าที่ต้องการความช่วยเหลือบ่ว่าจะเป็นซื้อของใช้ตั้งแต่โทรศัพท์ขึ้นไป ของใช้ที่อยู่ในครัวเรือน เช่น หรือว่าจะเป็นพวกทีวีหรือคอม หรืออุปกรณ์ต่างๆ เช่น ติดตั้งอินเทอร์เน็ต หรือ ระบบความปลอดภัย ระบบความปลอดภัยก็จะรวมไปถึง ติดตั้งกล้องวงจร หรือว่า จะเป็น ดูแลความปลอดภัยต่างๆของระบบน่ะแหมค่ะ นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวเปิดเผยได้เท่าที่เปรี้ยวเปิดเผยเนาะค่ะเนาะ บ่สามารถ เปรี้ยวเปิดเผยได้นิดหน่อยนะคะ แล้วเพิ่นก็ มีการสอนนักเรียน ด้วยนะคะ เกี่ยวกับระบบความปลอดภัย แล้วก็ แล้วก็มีบริษัทจ้างตัวเพิ่นไปให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยของระบบนะคะ แฟนเปรี้ยวถึงเฮ็ดงานบางครั้งแม้กระทั่งวันหยุดนะคะ แล้วก็เลยบ่ค่อยมีเวลา แล้วก็เวลาของเพิ่น ของเปรี้ยวนะคะ จะต่างกับเพิ่น เปรี้ยวจะอธิบายให้ฟังเนาะค่ะ เปรี้ยวเนี่ยสามารถวางแผนเวลาให้ลูกค้าจองเวลายาวไปจักเดือนก็ได้ เปรี้ยวเป็นคนทำตารางเองจั่งซี้นะคะ แต่สำหรับแฟนเปรี้ยว อาชีพของเพิ่นคือจะต้องสแตนด์บายให้ลูกค้า คล้ายๆ ว่าถ้าลูกค้าต้องการความช่วยเหลือตอนนี้ เพิ่นก็ต้องรีบ แล้วก็เขาบ่สามารถวางแผนไว้นะแหมค่ะ ระบบมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแม่นบ่คะ นั่นล่ะค่ะ คืองานของเพิ่นก็คือเรื่องของเพิ่น ของเปรี้ยวก็คือของเปรี้ยวจั่งซี้ค่ะ เราจะบ่ยุ่งเกี่ยวกันจั่งซี้นะคะ แต่เราก็จะให้ความ เขาเรียกว่าอะไร ให้ความเป็นอิสระแก่กันนะคะ ก็บ่ก้าวก่ายอาชีพของไผของมันจั่งซี้นะคะ คือจั่งเปรี้ยวมาเฮ็ดช่อง ท่านผู้ชม เว้าก็เว้าบุญบาป สามีบ่มาสนใจเลยค่ะท่านผู้ชม จนเปรี้ยวเอ่ยปากนะคะว่า สามีตัวเองทำงานเกี่ยวกับไอที แล้วก็ระบบต่างๆ แต่ภรรยาของตัวเองคือแบบเป็นยูทูบเบอร์อนาถาน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวชอบแซวตัวเองแบบนี้อะค่ะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวก็เว้าสู่ฟังนะคะว่า พ่อบ้านเปรี้ยวทำงานอิหยัง แล้วเป็นหยังคือบ่ค่อยได้กลับบ้านจั่งซี้นะคะ คือเว้าง่ายๆ เนาะค่ะเนาะว่าเวลามันต่างกันแล้วบ่สามารถปิดบริษัทได้กะทันหัน ยิ่งเป็นช่วงเวลาร้อน ร้อนมากๆ จั่งซี้นะคะ ระบบก็จะมีปัญหา แล้วก็ช่วงหน้าหนาวก็จะมีปัญหาคือกันจั่งซี้นะคะ เวลาหนาวแฮงหรือร้อนแฮงจั่งซี้นะคะ แฟนเปรี้ยวงานหลาย แล้วก็เว้าง่ายๆ มีคนซอยบ่ บริษัทของเพิ่นนะคะ เพิ่นดูแลเอง แต่ถ้างานเพิ่นล้นมือ เพิ่นก็จะส่งให้บริษัท คือบริษัทที่ทำงานร่วมกันนะคะ เขาก็จะมีอิหยังซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟังแล้วเนาะค่ะว่า พ่อบ้านของเปรี้ยวทำอาชีพหยังค่ะ แล้วเป็นหยังคือบ่ได้กลับไทยบ่อยนะคะ ก็มีคนสงสัยเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องเปรี้ยวชาแนลนะคะ ผู้ชมติดตามกันตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย